ให้กำลังใจเขาทราย เรื่องราวของเขาทรายกาแล็กซี่อย่างที่ทราบกันดีว่า เขาคนนี้เป็นอดีตนักมวยชื่อดังที่มากไปด้วยความสามารถ และล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าให้แฟนๆได้ทราบ รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อพูดถึงอดีตนักมวยชื่อดังที่เคยสร้างความภูมิใจให้กับชาวไทยมาแล้ว และนอกจากนี้ตัวเขาเองเคยแข่งขันในเวทีระดับโลกมาด้วย เรากำลังพูดถึงเขาทรายกาแล็กซี่ เชื่อว่าหลายคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเขาคนนี้เป็นอย่างแน่นอน และในปัจจุบันเขานี้อายุ 63 ปี อย่างที่ทราบกันดีว่า เขาคนนี้เป็นชาวเพชรบูรณ์มาตั้งแต่กำเนิด และยังมีพี่น้องฝาแฝดอย่างเขาค้อกาแล็กซี่นั่นเองค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าเกี่ยวกับน้องชายแท้ๆ โดยตัวเขาเองได้โพสต์ข้อความอะไรถึงน้องตุลน้องชายสุดที่รักของเขา ทั้งนี้ก็มีแฟนๆ มากมายได้เข้ามาให้กำลังใจและแสดงความเสียใจให้กับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ